ไม่มีแล้ว
ไม่มี คือผมยอมแบบไปคุยกับหมอว่าหมอครับ ฟอกไตให้เมียผมก่อนได้ไหม
ขอร้องหมอ
ขอร้องหมอให้ผมผ่อนก็ได้ ผมไม่มีจริงๆตอนเนี้ย
ไอ้นาทีนั้นเนี่ย
ฮะ
ความรู้สึกที่มันจุกอยู่ข้างในของเรา มันคืออะไร
คือเราอยากเป็นคนร่ำรวยเราอยากเป็นคนประสบความสำเร็จเราก็สู้ แต่ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงจุดนี้ได้ทั้งที่เราขยันนะไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ยพี่ยศ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิด เราก็ไม่เคยไปหลอกลวงใครแต่ทำไมถึงมาเจอกับเราแบบเนี้ย
คือโทษดวงชะตาฟ้าอะไรโทษทุกอย่างแล้วตอนนี้
โอ้โห ใช่ ใช่ครับ
ครับฮะ
ทีนี้เราต้องหาทางออกละ
เออ
คือขายของก็แย่ละนะฮะโดนโกงก็แย่แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไง
ครับ
ทีนี้ใจเราคิดถึงตอนที่เราเจอโอกาสปลดหนี้ผ่านออนไลน์วันนั้นอะประมาณ 5 ทุ่ม ผมอะใส่ small talk ฟัง ไม่อยากให้เมียได้ยินว่าผมกำลังดูอะไรอยู่
ทำไมฮะ
เพราะว่าเมียผมก็เครียดเรื่องเงินอยู่แล้วอะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าให้ผมไปหาทำอะไรเพิ่มอะเมียผมก็จะเครียดไปใหญ่
อ่าฮะ
แต่ผมรู้ว่ามันต้องหาโอกาสใช่ไหมผมดูรอบแรกอะพี่ยศ คือผมขนลุกไปทั้งตัวเลย
อืม
มันเหมือนโอกาสมันเหมือนแสงสว่างที่ เรากำลังแย่มันมืดแปดด้านไปทุกอย่างแล้วนะฮะเงินติดตัวเนี่ยมีอยู่200ในวันนั้นไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วอะนะฮะแล้วก็เปิดดูคลิปนะฮะ
อือฮึ
วิดีโอนะฮะจากพี่ยศที่มาแบ่งปันโอกาสนี่แหละ
เป็นคลิปวิดีโอของผมนั่นแหละครับผม
ใช่ครับที่พี่ยศมาแบ่งปันโอกาสแล้วผมก็ดูรอบแรกผมก็ขนลุกเลยผมนึกว่าผมฝัน
อืม
ผมก็มาหยิกมือตัวเองว่าเฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่ากลับไปดูอีกรอบนึงเฮ้ยของจริงละ
อ่าฮะ
อันนี้คือเรื่องจริงละ นะ คิดอย่างเดียวต้องเริ่มให้ได้ รุ่งเช้าครับตัดสินใจเลย หามาเริ่มตัดสินใจเริ่มเลย
อารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นคือ มันยังไงมันรู้เลยเหรอว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจเนี้ย
เรารู้ว่านี่คือโอกาส
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่ทำมันก็จะเสียโอกาสเราเคยทิ้งโอกาสไปแล้วรอบหนึ่งเราไม่เชื่อ แล้วรอบนี้เราจะไม่ทิ้งมันเราเห็นคนที่เขาทำก่อนนะอย่างพี่ยศเป็นต้นแบบความสำเร็จผมเชื่อนะฮะแล้วก็ผมมั่นใจแล้วโปรเจกต์เนี้ยเป็นของคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยล้านด้วย
ครับ อือฮึ
มันเลยทำให้ผมมั่นใจเพราะผมเป็น FC ดูรายการอายุน้อยล้านเป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบของความสำเร็จ
ดูรายการด้วย หลังจากตัดสินใจลงมือใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะแบบตอบโจทย์รายได้จริง
ครับ เดือนแรกอะนะฮะเราฝันว่ามันต้องได้เยอะแต่เดือนแรกเราได้
ๆอ่าฮะ
1,200
อ๋อ1,200 สตาร์ท
แต่เชื่อไหม 1,200 ที่ผมได้อะความรู้สึกผมเหมือนได้เงินล้าน
ทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่าผมขายของวันนั้นอะได้10,000ผม ยังไม่ดีใจเท่าทำโปรเจกต์นี้ได้ 1,200 ครับ
ครับ
ผมมองเห็นโอกาสว่าไอ้ 1,200 เนี่ยมันจะส่งต่อไปถึงรายได้หลักหมื่น
อือฮึ
รายได้หลักแสนรายได้หลักล้านในอนาคตนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่า มั่นใจ ที่บริษัทอินดีมโอนเงินให้ผมเนี่ย 1,200 เดือนแรกครับ
อือฮึ
แล้วมันทำให้ผมแบบลุกเป็นไฟเลย
คือแบบแค่เงิน1,200 บาทที่รู้ว่ามันได้จริงๆเว้ย
ได้จริงๆโอนเข้าบัญชีแล้วก็ไปให้
ที่อินดีมส่งมาให้จริงๆเว้ยอ่า
แฟนดูรอดแล้ว
อ่าฮะ
เราเจอทางรอดแล้ว
คืออารมณ์นี้เลยใช่ไหม
อารมณ์แบบเจอทางรอดแล้วเนี่ยแหละโอกาสนี่แหละ
อ่าฮะ
ที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เราจะไม่ต้องไปลำบากขายของละอะไรเงี้ยเราทำมา10 กว่าปีละเหนื่อยละ
อ่ะ
และเราเจอช่องทางแล้ว
คราวนี้ครับหลังจากได้ลงมือทำลุยเต็มที่ใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะตอบโจทย์เป้าหมายความฝันเรา
ครับ 6 เดือนครับ
6 เดือนเองเหรอ
จับเงินแสน 6 เดือนจับเงินแสนครับ
มีรายได้หลักแสน
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำธุรกิจแบบนี้
ครับธุรกิจเครือข่ายแล้วได้เงินหลักแสน
แล้วจับเงินแสน หลักแสน
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไง แสนแรกในมือเราเนี่ยแสนแรกฝีมือเราเนี่ย
คื อด้วยรายได้ที่มันได้จริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า
ฮะ
เออว่ะนี่คือรายได้ที่แฟนเราไม่ต้อง เขาเรียกว่ารอดตายแล้วอ่ะ
อืม
รอดตายแล้วแล้วมองเห็นถึงอนาคตว่านี่แหละรายได้จากบริษัทอินดีมนี่แหละที่จะเลี้ยงดูครอบครัว นะฮะมั่นใจไปถึงแบบ 200,000 300,000 400,000
มองเห็นเลย
มองเห็นเลยนะฮะ
มองเห็นในอนาคตเลย
นี่คือแสนแรกที่ได้จากบริษัทรู้สึกว่าคือภาคภูมิใจ
คือเราเห็นว่าเป้าหมายของเรามีความที่ใกล้ขึ้น
ใกล้ขึ้น
นะเข้ามาใกล้มือเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์เราได้จริงๆ
ใช่ครับ
ครับคราวนี้ใช้เวลาต่อไปอีกนานไหมกว่าแสนที่2แสนที่3เพราะมีหลายๆคนนะพอได้แสนแรกปั๊บแล้วก็หายไปเลย
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้อีก
ครับ
ครับแล้วของโค้ชไม้เป็นอย่างนั้นไหม
<laughs> ปีครึ่งครับจับเงินล้านครับ
1 ปีครึ่งจากตอนนั้น6
ใช่ครับ
เดือน
ใช่ครับ
ได้เงินแสนแรก
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาอีก 1 ปีใช่ไหมรวมแล้วก็คือปีครึ่งถูกไหม
ปีครึ่ง ปีครึ่งรวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำปีครึ่ง
โอเคต่อจากนั้นมาเป็นปีครึ่งเนี่ยได้เงิน
1 ล้าน
1 ล้านบาท
ตัดสินใจเลิกขายของเลย เลิกเลย ไม่ไปกลับไปขายของเลย
คือ1 ล้านบาทแรกในบัญชีเราจากงานธุรกิจเครือข่าย
คือเห็นโอกาสเลยถ้าเราทำ full time ล่ะ ถ้าเราทำเต็มที่ล่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นเราขายของไปด้วยเราทำพาร์ทไทม์
อ๋อคือยังมีแบ่งเวลาไปขายลูกชิ้นด้วย
ขายลูกชิ้นด้วยทำอินดีมเสริมไป
เสริมไป นี่ขนาดงานเสริมได้ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ ขนาดงานเสริมยังได้ล้าน
อืม
ถ้าวันนี้แล้วร้านเนี่ยเราก็มีทีมงานอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เฮ้ยถ้าเราออกมาทำเต็มที่ล่ะลุยเต็มที่ล่ะมันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ
ตอนนี้โค้ชไม้ทำอินดีมมาได้เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
4 ปีกับ9 เดือนครับ
ต้องบอกว่าเริ่มพร้อมเกือบพร้อมผมนะเพราะว่าผมเริ่ม5
พร้อมๆครับ
ปีเต็มแล้ว
ใช่ครับ
ก็ห่างกันแค่ไม่กี่เดือน
ใช่ครับ
4 ปี 9 เดือนที่ผ่านมารวมถึงทุกวันนี้มีรายได้เท่าไหร่แล้วครับ
มากกว่า5 ล้านครับพี่โย
มากกว่า5 ล้านบาท
คือภาคภูมิใจมากเกินฝันเกินคาด นะฮะเกินที่เราตั้งเป้าไว้ตอนแรกเราเข้ามาแค่ได้ค่าฟอกไต ก็พอแล้วคือต้องขอบคุณนะขอบคุณบริษัทอินดีมนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะขอบคุณคุณก้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่เปิดบริษัทดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับคนไทยได้โอกาสเข้าไปร่วมสร้างรายได้ขอบคุณพี่ยศนะฮะ
ฮะ โอ้ย
<laughs> ที่เอาโอกาสมาให้ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันนะฮะก็ได้รับโอกาสขอบคุณที่รายได้ที่นะฮะเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะก็ต้องบอกว่าพอเรากลับย้อนไปดูภาพที่เมียเราตอนที่ฟอกไตแล้วยืนขายของ
ครับ
มันรู้สึกว่า เราสบายขึ้น
ได้ข่าวว่าอยู่กับภรรยาตลอด24ชั่วโมง
คืออยู่บ้านนะฮะแล้วก็เมื่อก่อนภรรยาผมบางทีผมไปขายของก็
อืม
ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเอง
อือฮึ
ต้องจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปฟอกไตบางทีเราก็สงสาร
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือเรามีเวลาไปส่ง มีเวลาไปรับมีเวลาพาไปกินข้าว
ผมว่านะในฐานะผู้ชายคนหนึ่งนะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบ ต่อชีวิตคู่ชีวิตเรา
อ่า ใช่ครับ
ครับว่าเราต้องดูแลเขาให้ดีครับและย้อนกลับไปตอนนี้พอจะเข้าใจคำว่าชีวิตเถ้าแก่หรือยังที่เราอยากเป็นตั้งแต่เด็กๆฮะ
ใช่ครับ คือเข้าใจเลยฮะ มันสบายมาก <laughs> เปรียบเสมือนตอนนี้เราก็เป็นเถ้าแก่แล้วครับแต่มันไม่ต้องมีลูกน้อง
อืม ไม่ต้องมีลูกน้องมีแต่ทีมงาน
ใช่ มีแต่ทีมงาน
ตอนนี้มีทีมงานอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
10,000 กว่าคนแล้วครับ
10,000 กว่าคนในระยะเวลา4
ใช่ครับ
ปีกว่าที่ผ่านมา
4 ปีกว่าครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ครับผมอยากจะให้โค้ชไมค์เนี่ยได้มอบเทคนิควิธีการการทำงานและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทางผู้ชมทางบ้านครับได้รู้ว่าโค้ชไมค์ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินมาเนี่ยใช้การทำงานแบบออนไลน์ออฟไลน์หรือมีแรงบันดาลใจยังไงหรือพยายามจะมุ่งมั่นทำยังไงถึงมาถึงจุดนี้ได้
จริงๆแล้วอ่ะ ผมเชื่อเสมอเลยว่าหลายๆคนบอกว่าไม่พร้อม
ครับ
จะทำอะไรก็ไม่พร้อม นะฮะแต่วันที่ผมเริ่มต้นผมไม่มีความพร้อมอะไรเลย
ก็ไม่พร้อมเหมือนกัน
นะฮะผมมาด้วยวิกฤตแรงผลักดันที่ทำให้ผมเนี่ยมาถึงตรงนี้ได้ก็คือคนที่เรารักก็คือครอบครัวทั้งพ่อแม่แล้วก็ภรรยาที่เราต้องดูแลและผมก็ทำอย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่สนว่าใครจะพูดยังไงใครจะคิดยังไงกับเรา เราทำอย่างเดียวเราทำเราเดินหน้าทำตามคนสำเร็จทำตามพี่ยศแนะนำทำตามระบบถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคบ้างนะแต่เราก็ผ่านมันไปได้เพราะเราไม่ได้มองว่ามันคือปัญหา
ครับ
มันคือสิ่งท้าทายสิ่งที่ ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือหัวใจล้วนๆเลยพี่ยศทำทำทำ
มุ่งมั่น
ทำเท่านั้น นะฮะแล้ววันนี้ใครที่ กำลังแบบเจอวิกฤตคล้ายๆกันรายได้ไม่พอกับ รายจ่าย เจอวิกฤตเข้ามาในชีวิตหลายคนต้องรอให้พร้อมผมบอกเลยว่า เราอาจจะเสียโอกาสถ้าเรารอให้พร้อมดังนั้นโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะทำเถอะผมไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับ ผมมีแค่ ทำตามคนสำเร็จ
ง่ายๆแค่นั้นเลย
ทำตามคนสำเร็จคนสำเร็จเขาพาทำอะไรเราก็ทำเขาบอกว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว
ทำตามอย่างเดียว
ทำตามอย่างเดียววันนี้พี่ยศสร้างรายได้หลักล้านได้
ครับ
เราก็แค่เดินตามพี่ยศวันนี้พี่ยศรับรายได้ มากกว่า76ล้านเราก็แค่เดินตาม
ครับ
เดี๋ยวเราก็ได้76ล้านเหมือนพี่ยศ
ก็ได้กันเองฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบริษัทเดียวกันสินค้าเดียวกันแผนการตลาดเดียวกันระบบเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ เราจะทำไม่ได้นั้นวันนี้ใครที่เห็นโอกาสเห็นช่องทางนะฮะก็รีบตัดสินใจครับโอกาสนี้มันเขาบอกว่าเหมือนไอติมนะถ้าเราไม่รีบกินมันก็จะละลายไปนะครับ
โค้ชไม้ก็ยังพร้อมจะรับใช้พี่ๆน้องๆที่สนใจธุรกิจอินดีม
คือพร้อมมากนะฮะพร้อมมากแล้วก็ตอนนี้ส่งต่อสร้างรายได้ส่งต่อให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จหลักหมื่นเยอะมากหลักแสนก็เยอะมาก
ครับ หลักล้านก็มีครับ
นะฮะหลักล้านโอ้เพียบเลยหลักล้านเหมือนกันเนี่ยเยอะเลย
ในทีมงานโค้ชไม้หลักล้านก็มีฮะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่มันภาคภูมิใจมากๆนอกจากรายได้ที่เราได้แล้วอ่ะเราได้เห็นครอบครัวหลายๆครอบครัวที่เข้ามา จากที่เจอปัญหาวิกฤตเหมือนกับเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง